สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาพบกับรายการ Bonsai Story เรื่องเล่าบอนไซ ผมจะมีโอกาสได้แนะนำเพื่อนๆ รู้จักกับต้นหมากเล็กหมากน้อย ก็คลิปนี้ก็สำหรับมือใหม่นะครับ ในการ เพิ่งหัดสร้างบอนไซ โบราณเนี่ย ชื่อเจ้าตัวนี้เนี่ยเรียกว่าต้นมั่งคั่งนะครับ เนื่องจากว่า ใบของเขานั้นเนี่ยแตกใบอ่อนง่าย มีการเจริญงอกเงยของใบเนี่ยได้อย่างรวดเร็ว เปรียบเสมือนกับการงอกเงยของเงินในกระเป๋า ให้มีความพอกพูน มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ เหตุที่นิยมเอาต้นมั่งคั่งมาทำเป็นบอนไซ ก็เนื่องจากว่า เจ้าหมากเล็กหมากน้อยนั้นมีกิ่งที่เหนียวดัดง่าย แตกใบเร็ว ยิ่งริดใบบ่อยๆ ก็ยิ่งทำให้ใบใหม่ที่แตกออกมานั้นเนี่ย ยิ่งมีขนาดเล็กลง จึงกลายเป็นที่นิยมในการเอามาทำเป็นบอนไซ เปลือกของลำต้นก็ให้อารมณ์ ที่ดูแล้วเนี่ยเหมือนกับต้นไม้ใหญ่ ที่มีอายุเก่าแก่นะครับ วันนี้สิ่งที่ผมจะทำกับ บอนไซหมากเล็กหมากน้อยต้นนี้นะครับ ก็คือว่า ผมจะทำการริดใบ แล้วก็ทำการเปลี่ยนกระถาง แกะลวดเดิม ออก แล้วก็มัดลวดในส่วนที่เราต้องการดัดนะครับ บางกิ่งเนี่ย เราอาจจะต้องปล่อยไว้ก่อนเพื่อรอให้ขนาด ใหญ่โตเต็มที่ แล้วค่อยดัดกันอีกทีหนึ่งนะครับ การดัดลวดต้นบอนไซถือว่าเป็นความจำเป็นนะครับ เนื่องจากว่าต้องบังคับให้กิ่งก้านสาขาต่างๆเนี่ย ให้เจริญเติบโตเป็นรูปทรง ในสไตล์ที่เราต้องการนะครับ ผมจะทำการตัด คัดเลือกกิ่งที่ไม่ต้องการออกไปนะครับ ซึ่ง ต้นหมากเล็กหมากน้อยต้นนี้นะครับ ดูจากลักษณะรูปทรงแล้วนะครับ ก็คือผมก็ตั้งใจทำเป็นไม้ป่ารากเดียว ซึ่งมีลำเนี่ยทั้งหมดก็เจ็ดลำด้วยกันนะครับ ก็จะมีลำใหญ่ลำเล็กลดหลั่นกันลงไปนะครับ การพันลวด พยายามพันลวดให้เป็นลักษณะมุม ในระดับ สี่สิบห้า องศาจากแนวกิ่ง เพื่อเวลาเรา ต้องบิดซ้ายบิดขวาเนี่ยก็จะทำให้มีแรงบิดนะครับ แล้วก็ ลวดเองก็จะไม่ไม่คลายตัวนะครับ ในส่วนของดินปลูกสำหรับ หมากเล็กหมากน้อยต้นนี้นะครับ ผมก็ยังใช้ดินจากกระถางเดิมอยู่นะครับ ก็ถือว่าดินก็ยังคง สมบูรณ์นะครับ ก็นำมาใช้ต่อได้ ตอนที่เราปลูกใหม่เนี่ยเราต้องระวังเรื่องของ ดินนะครับ ต้องให้ดินเนี่ยอยู่ในทุกส่วนของ กระถางหรือว่าใต้ต้นไม้บางทีอาจจะมีซอกมีหลืบ ที่เป็นส่วนด้านในของรากเนี่ยเราเองจะต้อง ใส่ดินหรือว่าดันดินเข้าไปเนี่ยให้อยู่ทั่วไม่ควรมีช่องว่างนะครับ ไม่งั้นเนี่ยอาจจะทำให้เกิดปัญหากับ ต้นไม้ของเราได้นะครับ หลังจากที่เราปลูกเราก็ ทำการรดน้ำ ขั้นตอนในการรดน้ำครั้งแรกนี้นะครับ แนะนำว่าให้เรารด ให้ชุ่มที่สุด แล้วก็น้ำเนี่ยสามารถซึมลงใต้กระถางได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคละ ก็อีกประการหนึ่งถ้าเป็นไปได้เนี่ย เราควร อา อาจจะต้องใช้ น้ำผสมกับ บี วัน นะครับ เพื่อช่วยในการ ปรับตัวของพืช หลังจากลงกระถางใหม่นะครับ ก็ทำให้พืชเนี่ยตั้งตัวได้เร็วขึ้นนะครับ ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ